สวัสดีครับ กระผม อาจารย์มังกรก็มาพูดคุยและมีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วครับ วันนี้ก็จะมาในเรื่องผีผีสางๆเป็น นิทานโบราณโบราณผสมกับประวัติของตัวเองในช่วงนั้นนะครับผม หลายร้อยปีที่ผ่านมาครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า ผีหวงของ ในสมัยนั้นครับ หลายร้อยปีที่ผ่านมาหมู่บ้านของพวกผม ก็อุดมสมบูรณ์พืชผักผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างนานาชนิดครับผม มีเยอะแยะให้กินครับผักไม่ต้องไปซื้อ ขอกันได้ครับ ข้างๆรั้วหรือข้างๆบ้านเราก็สามารถเก็บกินกันได้เลย พวกผมใน สมัยนั้นก็เรียนหนังสือยังเป็นวัยเด็ก ก็อย่างเช่นเคยครับในตอนนั้น ก็ต้องซุกซนเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กนักเรียนหลังจากเลิกโรงเรียนนะครับผม จับกลุ่มกัน5 คนครับวันนั้น เพื่อที่จะไปหาของกินและของเล่นตามประสาเด็กครับ กลุ่มของพวกผมก็มีกันอยู่5 คนครับ จุดมุ่งหมายก็คือ ข้ามคลองฝั่งโน้นเพราะว่าฝั่งโน้นจะมี ป่ามะม่วงมีสวนมะม่วง มีสวนฝรั่ง ของ มีอยู่หลายเจ้าเช่นกันครับก็มีของ คุณยายหงคุณยายก้อนของเตาหวัง แล้วก็อีกอื่นอีกเยอะ ครับผม ส่วนพวกผมก็ ข้ามคลองจะมีคลองนะครับผมในหมู่บ้านก็จะมีคลองใหญ่ที่ รอบหมู่บ้านอยู่ครับผม จะข้ามไปฝั่งนู้นก็ต้อง ข้ามหรือก็ต้องมีเรือถึงจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ แต่ก็ตอนในช่วงที่ผม ไปกันนั้นก็คือช่วงน้ำมันแห้งน้ำมันลดครับก็เดิน ลอยคอกัน พูดง่ายๆว่าไปได้ครับผมในสมัยเด็กๆกันตอนนั้นคือข้ามไปได้เหมือนกันเถอะ จุดมุ่งหมายก็คือ สวนมะม่วงของ ตะวังครับคือจุดมุ่งหมายของเรา เพราะเป็นสวนมะม่วง ต้นใหญ่แล้วก็มีเนื้อที่ก็กว้าง5 ไร่ ต้นมะม่วงของแกก็อุดมสมบูรณ์เป็นป่าใหญ่ครับป่าทึบเลย ฝรั่งขี้นกก็มี ลูกเล็กๆหวานอร่อยหอม สุดยอดครับฝรั่งขี้นกในสมัยเด็กๆของฟรีก็คือหากินแบบนี้ครับผม อยู่ที่บ้าน ก็จะเป็นมะม่วงเป็นฝรั่งขี้นก เป็นผักเป็นไรหากินกันตามภาษา อาวุธประจำกาย ของพวกผมก็คือหนังสเต็ก หนังสเต็กคืออาวุธประจำกายในสมัยนั้น คนละคู่คนละคู่เอาละ ก็มีกระเป๋าย่ามใส่ลูกกระสุน มีถุงก๊อบแก๊บคนละใบ เอาไว้ เตรียมไว้ใส่มะม่วงใส่ฝรั่งขี้นกหรือไว้ ใส่ของอย่างอื่น พวกผมก็ตั้งหน้าตั้งตาดิ่งไปที่สวนของตะหวัง นะครับผม แต่ตะหวังแกก็ เสียชีวิตประมาณ2 อาทิตย์นะครับผมแกจะเสียชีวิตไป ด้วยโรคประจำตัวของแกนะครับ ประมาณ2 อาทิตย์ ที่เสียชีวิตไปแต่ยังไม่ได้ทำบุญ100 วัน และพวกผมในวันนั้น รู้นะครับว่าเขาหวงว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาเป็นคนที่หวงของมากๆใครจะไปขโมยอะไรของเขานี้เขาตามถึงบ้านผู้ใหญ่เลยแหละอันนั้นคือประวัติของเขานะครับ พวกผมก็ดิ่ง ก่อนที่จะเข้าสวนของ ตะหวัง เพื่อนก็ทักท้วงขึ้นมาครับผม เจ้าวิกก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันครับก็มาด้วยกัน คือชื่อเจ้าวิก เขาก็ทักท้วงขึ้นมา
เฮ้ย กูไม่อยากจะเข้าไปเลยว่ะ เป็นอะไรวะ ก็ตอนที่แกมีชีวิตอยู่ แกโคตรขี้เหนียวเลยว่ะห่วงของก็ห่วงของว่ะ กูไม่อยากจะเข้าไปเลย โอ้ย กูไม่อยากจะเสี่ยงเลยว่ะ
เออนะไม่เป็นไรหรอก แกตายไปแล้วตายไปแล้วไม่มาทวงถามไม่มาเลยหรอกแกก็อยู่ส่วนแกนั่นแหละเชื่อข้าดิตามเข้ามาตามเข้ามา <laughs> ตามมาเลยตามมาเลย แกตายไปแล้วไม่ต้องห่วง
เอ้ยมันจะดีเหรอวะ กูไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นะ กูมันใจมันวิววิวมันทำแม่งทำแม่งยังไงไม่รู้ว่ะ
เออเชื่อกูเหอะตามกูมา แกตายไปแล้วใครจะมาทวงถามที่ไหนวะเชื่อดิ เดี๋ยวกูจะเอาให้หมดสวนเลยมึงเชื่อกูดิกูจะเอาให้หมดสวนเลย <laughs> ไอ้บิ๊ก
มาเร็ว
ตามกูมา เร็วๆตามกูมาอย่าไปเสียเวลาตรงนั้นเลยเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำก่อน เร็ว พวกผม5 คนก็เดินเข้าในสวนของตาหวัง พอเข้าไปถึง มืดก็มืดนะครับ เพราะ มันเป็นใบไม้ต้นใหญ่ปกคลุมมีทั้งใบมะม่วงมีทั้งใบ ฝรั่งใบอะไรมันจะปกคลุมกันเหมือนกับในถ้ำเลยครับผมในถ้ำยังไงงั้นเลยมันจะ มืดมืดครับผมคือมืดมืดมากเพราะว่าใบไม้มันปกคลุมไว้อยู่ จะหาแสงสว่างส่องลงมานี้น้อยมากที่จะมีแสงสว่างเล็ดลอดลงมา แทบจะไม่มีเลยละครับ พวกผมก็เดินออกหามะม่วงกัน บางคนก็ใช้หนังสติ๊กยิงนะครับที่มีมะม่วงห้อยอยู่บนต้น ห้อยระโยงระเยงก็เพื่อนก็สอยก็สอย ส่วนเจ้าก้านี้ ฝีเท้าดี โน่นและมองอีกทีหนึ่งก็ ไปทางด้านต้นฝรั่งขี้นก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปปีนต้นฝรั่งขี้นกก่อนนะเว้ย
พอดีข้าเห็นฝรั่งขี้นกเนี่ยต้นเนี้ยของตะหวังนี้อร่อยมากเลยเคยมีคนขโมยไปให้กินเนี่ยข้ายังติดใจไม่หายเลย ข้าเลยมีโอกาสมากับพวกเองนี่แหละเดี๋ยวข้าปีนฝรั่งก่อนนะเว้ย ได้งั้นไปปีนเลยอ้าวพวกเราแยกย้ายกันเว้ยหาของกันลุย คนหนึ่งก็ ยิงมะม่วงเสียงแควกแควกอีกคนหนึ่งก็ปีนฝรั่งขี้นกครับผม ส่วนอีกคนหนึ่งก็เดินหากันครับก็อยู่นวลกันอยู่ ในสวนมะม่วงนั่นแหละ สนุกสนานเพลิดเพลินกัน ตามภาษาเด็กครับผม แต่สักพัก พวกผมก็ได้ยินเสียงคนตะโกนออกมาว่า คอยวะ มันมาขโมยมะม่วงของกู เดี๋ยวกูจะเล่นงานมัน พวกมึงนี่ มาอีกแล้วมาขโมยของกูอีกแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู พวกผม5 คน ต้องชะงัก หยุดทันทีเลยครับเพราะได้ยินเสียงนั้น แต่ก็พูดกันเลยว่า
เฮ้ย มึงหูฝาดไปหรือเปล่าวะ ข้าได้ยินคนเดียวหรือพวกเองได้ยินกับข้าด้วยหรือเปล่าวะ เฮ้ย เสียงมันใครพูดมาจากไหนวะ เฮ้ย มันน่าแปลกเว้ย
ไม่มีใครพูดใช่ไหม
เฮ้ยไม่มีไม่มี
ไม่มีใครพูดว่าไม่มีไม่มี ทั้งหมด5 คนนะครับไม่มีใครพูดไม่มีใครอะไรเลยแต่เสียงนั้นเล็ดลอดออกมา แต่ก็ไม่ทำให้พวกผม หยุดจากการหามะม่วงครับ ยังเดินหายัง สอยมะม่วงยังยิงมะม่วงกันต่อไปเลยครับผมยังสนุกสนาน แต่เสียงที่ทักท้วงขึ้นมาไม่ได้เฉลียวใจเลย แต่ทันใดนั้น อีกสักพักหนึ่ง ก็มีร่างดำค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมา ผมก็บอกเพื่อนไปว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เงาใครวะ แม่งมาโผล่ในกลางป่าไว้ เอาหนังสติ๊กยิงแม่งเลยเอาหนังสติ๊กยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลย
ท่านผู้ฟังครับ ยิ่งยิง ยิ่งไม่โดนยิ่งยิง ยิ่งทะลุออกไปหมดเลยครับผมไม่รู้ว่าลูกกระสุนหนังสติ๊กไปทางไหนกันบ้าง ตรงนั้นแหละที่ทำให้พวกผมนี้ เอะใจกันขึ้นมา แล้วทันใดนั้น เสียงหัวเราะก็ดังขึ้น หมาก็หอนนะครับ เสียงฟ้า และเสียงลม คำรามกันใกล้เข้ามาทุกทีนะครับท่านผู้ฟัง แต่ก่อนหน้านั้นแสงแดดยังเปรี้ยงป้าง บรรยากาศของฟ้าฝนไม่มีเลย แต่มาตอนนี้กลับกลายมีทั้งฟ้าทั้งฝน เสียงฟ้าร้องคำรามน่ากลัวครับ กำลัง เคลื่อนเข้ามาใกล้ๆซึ่งทำให้พวกผม แล้วก็มีเสียง พูดขึ้นมาอีก พวกมึงจะถูกกูเล่นงานนับบัดอยู่นี้ พวกมึงบังอาจมาขโมยของกู พวกมึงก็รู้อยู่นี่ ว่ากูน่ะหวงของกูขนาดไหน พวกมึงนี่ช่างกล้าบังอาจจริงๆเลยนะเดี๋ยวกูจะเล่นงานพวกมึงเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ พวกผม5 คน เหมือนกับโดนมนต์สะกดไว้เลยนะครับ ยืนจังงันกันทั้งหมดเลยครับ5 คน ก็มี เจ้าวิกทักท้วงขึ้นมาอีก เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ อันนี้แสดงว่า ผีตะวังแน่ๆเลยวะ เฮ้ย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 ไม่ไหวแล้วเว้ย แค่นั้นแหละครับ ต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างกระเจิงกันเลยครับผม ไม่รู้ว่าไปฝั่งไหนกันมั่ง ส่วนเจ้ากล้าอยู่บนต้นมะม่วง
ไอ้รอกูด้วยอย่าวิ่งหนีกูนะเว้ยกูยังอยู่คนเดียวอยู่รอกูด้วยรอกูด้วยกูต้องหมดพลังกูเลย รอกูด้วย
พวกผมก็ต่างคนต่างวิ่งหาทางออกก็ไม่มีนะครับผม วิ่งอย่างไรอย่างไรก็วนอยู่แต่ในป่ามะม่วงจะหาทางออกก็ไม่เจอ เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอยู่เรื่อยๆดังตามหลังพวกผมมากันเลยนะครับผมเสียงดังนั้น เอาของกูคืนมากูหวงของกู พวกมึงอยากเจอดีหรือไงเอาของกูคืนมาเอาของกูคืนมา พวกมึงเดี๋ยวจะเจอดีเอาของกูคืนมา ส่วนทางด้านพวกผมก็วิ่งจนหมดกำลังแล้วครับ หยุด5 คนหยุดแล้วครับผม หันหลังให้กันแล้ว ก็เลยเอ่ยขึ้นว่า
เฮ้ยเอาไงดีวะ กูว่าพวกเราต้องคืนของให้ผีตะหวังวะ ถ้าเกิดไม่คืนของให้แกนี่แกเล่นงานเราไม่จบแน่ๆเลย เพราะผีตะหวังก็รู้อยู่แล้วว่าแกหวงของตั้งแต่ตอนที่แกเป็นคนแกก็ยังขี้เหนียวอย่างกะอะไรนี่ เอาของคืนให้แกให้หมดเลยอยู่ในย่ามอยู่ในถุงก็แก๊บโยนเข้าไปในป่าให้หมด ถ้างั้นเรากลับบ้านไม่ได้แน่ๆเลย เอาโยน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 เอาโยนเข้าไปให้หมดเลย
โยนไปพวกผมก็พร้อมกันพูดขึ้นมาว่า
พวกผมไม่ขโมยแล้วพวกผมเอาคืนแล้วนะตะวัน ไม่กล้าแล้วเอาคืนให้หมดแล้ว พวกผมไม่ทำอีกแล้ว คืนให้แล้วนะตะวันนะ อย่าทำอะไรพวกผมเลยกลัวแล้วกลัวแล้ว
ท่านผู้ฟังครับทันใดนั้น ฟ้ามืดครึ้มก็สว่างขึ้น แสงแดดก็ส่องลงมาให้พวกเราเห็นทางออกจากป่ามะม่วงได้ พวกผมก็ต่างคนต่างวิ่ง ข้าม แม่น้ำที่จะเป็นแม่น้ำรอบหมู่บ้าน ข้ามนะครับผม ตอนที่เราจะข้ามไปฝั่งต้นมะม่วงเนี้ยเราเดินกันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับแต่ตอนกลับนี้ บางคนนี้แทบวิ่งบนผิวน้ำเลยนะครับผม ทุกคนก็วิ่งกระจุกกระเจิงกันเข้าบ้าน ก็ ปลอดภัยกันทุกคนครับไม่มีใครเป็นอะไรนอกจากเจ้าก้าที่ ได้รับบาดเจ็บขาแพงตกต้นฝรั่งครับ ส่วนพวกผมก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ก็ไม่กล้าบอกใครไม่กล้าเล่าให้ใครฟังแต่พ่อกับแม่ ของผมก็คงจะรู้ดีแล้วแหละเพราะว่าไปทำอะไรกันมา ส่วนชาวบ้านคนอื่นๆที่ไปขโมยของแก ก็โดนกันทุกคนครับ ตามที่ข่าวที่เขาพูดกันมา ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไปหยิบของแกเล็กๆน้อยๆไปหยิบอะไรไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือจะเป็น ไม้เป็นฟืนเป็นมะม่วงเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยแกจะหวงหมดแกจะ หวงมากเลยแกจะขี้เหนียวกับของนี้มาก ตอนที่แกมีชีวิตแกก็ห่วงมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่โดนก็เข็ดตามๆกัน ไม่กล้าเข้าไปเหยียบไม่กล้าไปขโมยของแกอีก เพราะว่า ผีตาวังก็รู้ดีหวงของมากเป็น ประวัติศาสตร์เลยครับแกเป็นคนขี้หวง ครับผมอาจารย์มังกร ก็มีเรื่องสนุกๆมาเล่าสู่กันฟังเปลี่ยนบรรยากาศจากธรรมะ มาฟังเรื่องผีๆและประวัติตอนสมัยเด็กๆครับ วันนี้เวลาก็หมดลงเพียงเท่านี้เอาไว้โอกาสดีๆหรือมีเรื่องดีๆเป็นนิทานโบราณเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับส่วนวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ